ผู้ชมมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างเริ่มมีสีสันกันมากขึ้นนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดินทางไปที่สภาเป็นวันแรก
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่นายพิธาเนี่ยออกมาแถลงแผนการทำงานในรอบปีของพรรคอย่างเป็นทางการ 6 แผนงานด้วยกันนะครับติดตามได้จากคุณบุษยาอุ้ยเจริญรายงานเข้ามาเชิญครับ
ค่ะคุณณภัทรและคุณกุลธิดาคะคุณพิธาได้เปิดแผนการทำงานของพรรคก้าวไกลปี 2567 ออกมาแล้วนะคะและยืนยันค่ะว่าไม่ว่าผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันพุธนี้จะออกมาอย่างไรก็ยังคงเดินหน้าตามแผนให้สำเร็จผลค่ะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะว่าฝ่ายค้านไม่ได้อ่อนแอในการตรวจสอบรัฐบาลค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงแผนการทำงานของพรรคก้าวไกลปี 2567 เป็นคำตอบว่าพรรคก้าวไกลจะทำอะไรให้ได้ในปีที่จะถึงนี้ซึ่งก็เป็นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งและเป็นเป้าหมายเพื่อให้การทำงานของพรรคโดยมี 6 วาระสำคัญคือการทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของการปฏิรูปกองทัพการยกเลิกการเกณฑ์ทหารการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและทำรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะและยังมีเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะทั้งเรื่องของการขนส่งสาธารณะเรื่องของสวัสดิการสิ่งแวดล้อมสาธารณสุขและแรงงานและจะต้องหยุดแช่แข็งชนบทไทยด้วยการลดต้นทุนภาคการเกษตรการผลิตการเพิ่มแหล่งน้ำการแปลงสปก.เป็นโฉนดและการแก้ไขปัญหาหนี้สินแล้วก็จะปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ค่ะทั้งเรื่องของระบบงบประมาณการกระจายอำนาจปราบโกงโปร่งใสและต้องเรียนรู้ทันโลกด้วยการมีหลักสูตรใหม่ลดภาระครูตัดอำนาจนิยมและเติบโตแบบมีคุณภาพซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะจะนำไปปฏิบัติให้ได้จริงสำลิดผลอย่างมีประสิทธิภาพด้วยการผลักดันกฎหมายและใช้กลไกของกรรมาธิการในการแก้ไขปัญหาซึ่งในแผนนั้นจะมีการพิจารณาค่ะว่าจะอภิปรายทั่วไปหรือว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือไม่ในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะทั้งนี้ไม่ว่าผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของนโยบาย 112 ของพรรคจะออกมาอย่างไรก็เชื่อว่าจะผลักดันสิ่งที่แถลงในวันนี้ให้ได้ค่ะ
มีการคิดเป็น scenario ครับเป็นฉากทัศน์อยู่นะครับแต่ว่า รวมถึงฉากทัศน์ที่แย่ที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นฉากทัศน์ที่แย่ที่สุดพรรคก้าวไกลก็ยังบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้ภาพรวมภาพใหญ่ตลอดทั้งปีที่เป็นภาพมหภาคแบบนี้ต้องสะดุดลงก็คิดว่าจะสามารถบริหารจัดการได้ครับส่วนรายละเอียดคงลงไม่ได้นะครับอย่างที่ ตุลาการท่านได้พูดเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
นายพิธายังกล่าวถึงข้อวิจารณ์ที่ว่าการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลนั้นอ่อนแอโดยเฉพาะกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะวันนี้ตรวจสอบทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาและเรื่องของนายทักษิณนั้นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มีการตั้งกระทู้ถามสดในสภาแล้วส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของระบบที่ควรเท่าเทียมกันไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองทุกคนควรได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกันจึงต้องพยายามผลักดันในเรื่องของการนิรโทษกรรมพร้อมทั้งขอให้จับตาการอภิปรายไม่วางใจยืนยันว่าไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
สิ่งที่ผมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องมองว่าเป็นเรื่องของระบบนะครับไม่ได้มองที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้กลายเป็น เรื่องที่เกิดความสะใจหรือว่าอะไรลักษณะอย่างนั้นแต่ต้องการที่จะพูดว่าไอ้ระบบที่มันควรที่จะมีความเสมอภาคกันของคนที่โดนกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับรวมถึงคนที่ต้องลี้ภัยไปหลายประเทศรวมถึงพี่น้องหลายคนที่ยังอยู่ในคุกหรือต้องไปเสียชีวิตอยู่ในต่างประเทศก็ควรที่จะได้รับโอกาสในการกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกันนั่นก็คือสาเหตุที่เราพยายามที่จะดันเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและไม่ได้ต้องการที่จะเน้นว่าจะสนับสนุนบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่ไม่ต้องการให้เห็นประเทศไทยเป็น นิติรัฐของอภิสิทธิชน
สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ถือเป็นนัดพิเศษค่ะ มีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมค่ะ และได้อภิปรายในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาขยะอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ และวันนี้ค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ลุกขึ้นอภิปรายเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่กลับมาค่ะ แล้วเริ่มต้นประโยคว่าผมกลับมาแล้วครับ และบอกว่าในช่วงที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นไปลงพื้นที่2แห่งค่ะ คือไปดูบ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็ได้มีการเสนอมาตรการในการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณพิธากลับมาสร้างสีสันในสภากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่เดินเข้าห้องประชุมค่ะ เดินผ่านแล้วเห็นนักศึกษาซึ่งมาดูงานในวันนี้นี่ก็ชู mini heart ให้กับนักศึกษาด้วยค่ะ คุณณภัสและคุณกุลธิดาค่ะ
ขอบคุณคุณบุษยาด้วยนะคะ